สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะจ๊ะมือนี้แม่แพ้ว่าสิพาพี่พาน้องเพิ่งเลิกงานจ้ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งรถไฟจ้ะพี่น้องรถไฟไอ้น้ำวันแม่เด้อจ้ะพี่น้อง วันที่สามนะคะมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องเป็นครั้ง หลายครั้งตั้งแต่อยู่นี่จ้ะพี่น้องวันแม่วันพอ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้ะพี่น้องรถไฟไอ้น้ำจ้าพี่น้องสมัยรัชกาล ที่หาเด้อจ้ะพี่น้อง รถไฟไอพ่นน้ำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยระทึกใจระทึกตาค่ะพี่น้อง ฮะ ระทึกจ้ะพี่น้องคนเบิ่งแซวแซวพี่น้อง มาเบิ่งที่หลังได้เด้อจ้ะพี่น้องกันผู้ใดบ้านละเขามาเบิ่งแม่แพ้ว่าจ้ะพี่น้อง รับชมรับฟังตอน ที่หลังได้จ้ะพี่น้อง พูดนะ ญาติพี่น้องแตกแซวแซวอยู่จ้ะพี่น้อง เอ้ยหิ ปาดไอ้มันพี่น้อง สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง มันสิพาไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง ปีนี้สิพาไปเบิ่งไกลๆ โอ้ย ดูนะเล็กหน่อยเล็กหน่อยแตกเซลเซลอยู่ พี่น้อง อันนี้ก็เอาไปเสี่ยงโชคได้เด้อจ้ะพี่น้อง สวยมากค่ะ สิพามาเบิง ทวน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 เถอะ พ่อใหญ่นี่แล้วก็ประกาศอยู่เด้อพี่น้องอย่าใกล้เด้อเพิ่นว่า น้ำมันสิโพดใส่ว่าซ่าน สิพามาเบิ่ง เออเขาต้องอยู่ไกลมันสิระเบิดใส่บ่พี่น้อง น้อง อันนี้หัวจักรนะคะพี่น้อง พาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ย นะ ไปมาเบิ่งมองอันมองมันฟดพี่น้อง น้ำกระเด็นกระดอนพี่น้อง อันนี้คือ ดูดีๆมีรางวัลด้วยพี่น้อง โอ้ยเสียงหวีดมันสุดยอดเลย เราเสกเด้อค่ะ สิเบิ่งมันสิอลังการพี่น้อง มาเด้อค่ะมารับชมรับฟังเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งกันง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง มีหอดรางวัลเด้อจ้ะพี่น้องขันเบิ่งดีๆ เอาไปเสี่ยงโชคเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย บายบาย บายบาย ตื่นเต้นและทึกใจค่ะพี่น้องเอ้ยคุณนะ ว้า เป็นยศเป็นเกียรติเด้อพี่น้อง นี่ คิวยาวมาก โอ้ ข่อยจะพาแลนตามเลยพี่น้อง พายางตามพี่น้อง ข่อยทีมฮอรถมอเตอร์ไซค์ข่อยพี่น้อง <laughs> ข่อยสิพายาง อ้อ อ๋อเขาต่อแบบคิวยาวค่ะ เอา เอา สุดสายจ้า อุ้ยบ่ต้องหนึ่งเขากันแล้วมือนี่พี่น้อง ข้าตะไลสดอยู่นี่แหละ <laughs> หัวกะสิว่ามึงไปซ้าย คือว่ามาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำโอ้ยข้าตลาดอัน รถ แม่แพ้ว่าก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าไล่สดจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่แพ้ว่าในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ